เปิดรักใหม่ของไผ่วันพอยท์ สุดทน รู้เรื่องมาตลอด ขอออกมาแฉ เปิดรักใหม่ ไผ่วันพอยท์ โพสต์ปกป้องอดีตคนรัก ทนดูไม่ไหวครั้งนี้ขอช่วย ไผ่วันพอยท์แจงสาเหตุออกมาปกป้องดิวอริสรา เพราะทราบว่าชายปริศนาตามหาตัวจากกรณีที่ไผ่วันพอยท์หรือไผ่ลิก ออกมาโพสต์ข้อความปกป้องอดีตคนรักอย่างดิวอริสรา หลังได้ออกมาเปิดใจว่าถูกแฟนเก่าบอใบไม้ทำร้ายร่างกาย ล่าสุดทางด้านไผ่วันพอยท์ได้ออกมาเปิดใจถึงประเด็นนี้ผ่านรายการดังที่มีมดดำเป็นพิธีกรว่าจริงๆแล้วคนที่เข้าช่วยดิวออกมาก็คือตนเอง และบอกว่าเขากับดิวเป็นพี่น้องที่มีอะไรก็ปรึกษากันตลอด ถ้าตรงไหนที่ดิวเดือดร้อนหากช่วยได้ก็ยินดีช่วย ที่ผ่านมาดิวก็พยายามแฉเรื่องนี้มาตลอดแต่ก็ไม่ได้เป็นที่พูดถึง แต่ตอนนี้ถือเป็นช่วงเวลาเหมาะสมที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังปราบปรามเรื่องนี้พอดี และที่ตนเองออกมาพูดเพราะเมื่อ2วันที่ผ่านมามีชายปริศนามาตามหาตัวดิวที่ร้านทำเล็บของเจ้าตัวส่วนตนเองก็เป็นห่วงน้องสาว และถึงแม้จะไม่ใช่แต่มีประชาชนออกมาแฉเรื่องพวกนี้และต้องเจอกับอะไรมากมาย เราก็ควรจะออกมาปกป้องเช่นกัน อีกทั้งยังบอกว่าตนเองเป็นคนของประชาชนหากใครมาร้องเรียนก็ยินดีช่วยไม่ใช่แค่ดิวคนเดียว แต่เรื่องนี้ดันเกิดขึ้นกับน้องสาว เราก็ต้องเข้าไปช่วย เข้าไปปกป้องเท่าที่จะทำได้ โพสต์ภาพดิวอริสรา เลือดอาบหน้า ลั่นพร้อม support ถ้าผู้หญิงคนหนึ่งโดนทำขนาดนี้และออกมาปกป้องตัวเอง และทำเพื่อประเทศไทยในการออกมาให้ข้อมูลเครือข่ายการพนันใหญ่ด้วยเราก็ควรออกมาปกป้องเขาหรือไม่ หรือเราควรมาตั้งคำถามมากมายว่าเพราะอะไร แถมเมื่อวานยังมีคนที่ไม่รู้เป็นใคร ไปป่วนที่ร้านเขาอีก ผมในฐานะพี่ชายคงจะต้อง support หรือไม่ครับ รูปบางส่วนถ้าเห็นหมดจะเป็นลม